พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้าง เก็บภาพบรรยากาศวันฝนตกหนักและภาพความเสียหายจากอุทกภัยที่บ้านพรผู้สร้างเจอมาตลอด 2 ปี หลังจากที่หน่วยงานได้ทำการถมถนนให้สูงขึ้น เพื่อป้องกันถนนพังจากน้ำกัดเซาะค่ะ เหตุการณ์ในภาพเกิดขึ้นวันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ โดยเหตุเกิดจากการที่มีฝนตกหนักติดต่อกันเพียงเวลาไม่กี่ชั่วโมง บวกกับพื้นที่ของบ้านพรผู้สร้างที่มีลักษณะเป็นพื้นที่ลุ่ม และต้องรองรับน้ำจากแหล่งน้ำหลายๆสายทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำเอ่อล้นตลิ่ง สร้างความเสียหายให้กับบ้านพรผู้สร้างเป็นอย่างมากเลยค่ะ โดยเราได้พยายามทำการปรับปรุงพื้นที่ของเรา เพื่อลดความเสียหายที่จะมาพบเราในทุกๆหน้าฝนอย่างสุดความสามารถแล้วค่ะ โดยเราได้ทำการขุดขยายคูคลองในพื้นที่ของเรา ให้มีความลึกและกว้างมากขึ้นค่ะ อีกทั้งเรายังทำทางให้คดเคี้ยว เพื่อชะลอความเร็วของน้ำด้วยนะคะ ต้องขออธิบายก่อนนะคะ ว่าถึงแม้จะเป็นพื้นที่ลุ่ม แต่เมื่อก่อนเราอยู่กันมา ก็ไม่เคยมีน้ำท่วมขนาดนี้ค่ะ จนกระทั่งมีการสร้างถนนสูง โดยให้เหตุผลว่าจะทำให้ถนนไม่พัง และถึงแม้จะมีการคัดค้านจากพวกเราคนในพื้นที่ แต่ก็ไม่มีความหมาย เมื่อถนนที่ทำใหม่มีความสูงกว่าพื้นที่ของบ้านพรผู้สร้าง และท่อระบายน้ำก็ยังมีขนาดเล็ก ไม่สามารถระบายน้ำที่ไหลเข้ามาจากทั่วทุกสารทิศได้ทัน ด้วยเหตุที่กล่าวมาทั้งหมด จึงทำให้พื้นที่นาของบ้านพรผู้สร้างต้องจมอยู่ใต้น้ำ ไม่ว่าจะเป็นกล้าข้าว หรือจะเป็นข้าวที่กำลังออกรวง ก็ต้องเสียหาย จมน้ำไปภายในคืนเดียวค่ะ และแม้แต่ปลาที่เราเลี้ยงเอาไว้ ก็ไม่เหลือค่ะ และอย่างที่ทุกๆคนทราบกันดีนะคะ ว่าทุกๆส่วนของบ้านพรผู้สร้าง คือฐานการเรียนรู้ของเด็กๆค่ะ ข้าวที่น้องๆปลูก ปลาที่น้องๆเลี้ยง หรือแม้แต่โรงเรือนที่น้องๆสร้าง ต้องสูญเสียไปพร้อมๆกับสายน้ำและความรู้สึกของน้องๆค่ะ เราจะมาเรียบเรียงเหตุการณ์ให้ฟังกันพอสังเขปนะคะ เริ่มจากที่เมื่อคืนมีฝนตกหนัก และเวลาประมาณ 2:00 ก็เกิดเสียงฟ้าร้องดังสนั่นปลุกพวกเราทุกคนให้ตื่นขึ้นมา หนุ่มๆของเราจึงเดินออกมาสำรวจในสวน เพราะเห็นว่าฝนตกหนักมาหลายชั่วโมงแล้ว และภาพที่หนุ่มๆได้เห็น นั่นก็คือ ทะเลน้ำสีขาวขุ่นที่ครอบคลุมกว่าครึ่งพื้นที่ของ 40 ไร่ที่บ้านพรผู้สร้างค่ะ ที่ที่เคยเป็นพื้นดิน ก็กลับกลายเป็นผิวน้ำ กระชังปลาที่เคยเลี้ยงเอาไว้ ก็จมหายอยู่ใต้น้ำ ปลาที่เลี้ยงเอาไว้ก็หลุดลอยออกมา แต่พวกเราไม่สามารถทำอะไรได้ค่ะ และเมื่อเวลาประมาณตี 3ถึงตี 4ฝนก็เริ่มหยุดตกเหล่าหนุ่มๆและเด็กๆโฮมสคูลจึงออกมาสำรวจความเสียหาย และพยายามเก็บกู้สิ่งต่างๆ เท่าที่สามารถทำได้ค่ะ และต่อมาเมื่อเวลาประมาณตี 5ถึง6โมง ระดับน้ำเริ่มลดลง และทำให้พอมองเห็นพื้นที่ที่เป็นทางเดิน เหล่าผู้สูงอายุ ผู้หญิงและเด็กๆ จึงออกมาช่วยกันสำรวจความเสียหาย และเก็บกู้สิ่งต่างๆ ที่พอจะเก็บกู้ได้ค่ะ แหล่งน้ำที่เราต้องเดินผ่าน มีความเชี่ยวมากๆเลยนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากในการเดินค่ะ พวกเราพยายามจับปลาที่หลุดออกมาคืนเข้ากระชัง เพื่อเป็นการปลอบใจเด็กๆของพวกเราค่ะ เพราะปลาทุกๆตัวที่หลุดออกไป มาจากน้ำพักน้ำแรงที่เด็กๆอดออมเอาไว้ เพื่อเรียนรู้ศึกษาและเป็นต้นทุนในการทำมาหากินค่ะ และยังรวมไปถึงพืชผักที่เราปลูกเอาไว้ ก็ราบเป็นหน้ากลองเช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อเวลาประมาณ 6:30 ถึง 7 โมง เม็ดฝนบนฟ้าก็เริ่มเบาบางลง แต่น้ำที่ไหลบากมายังคงเชี่ยวกราดอยู่เช่นเดิมค่ะ หากในวันนั้นท่านฟังเสียงจากคนในพื้นที่บ้าง พวกเรากว่าร้อยชีวิต คงได้นอนหลับอย่างสบายใจในวันที่ฝนตกหนักอย่างวันนี้ค่ะ และจนถึงวันนี้พวกเรายังคงไม่ละความพยายามที่จะขอความเมตตาจากผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างถนนที่สามารถระบายน้ำและบรรเทาความเดือดร้อนของพวกเราค่ะ นี่เป็นภาพของน้องๆ ที่พยายามจับปลาเอาไปใส่คืนกระชังค่ะ น้องๆมีความทุ่มเทกันอย่างมากนะคะ แม้จะได้เพียงลูกปลากลับไปค่ะ เราอยากขอวิงวอนผู้ที่เกี่ยวข้อง ให้มารับฟังปัญหาจากคนในพื้นที่ เพื่อเอาไปประกอบดุลยพินิจในการทำถนน เพื่อการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดและจบในครั้งเดียว อาจจะดีกว่าการเสียงบประมาณในการทำถนนใหม่อยู่เรื่อยๆ แบบนี้นะคะ ในระหว่างนี้พวกเราก็ทำได้แค่เพียงนำอวนมาเย็บปิดปากกระชังเอาไว้ เพื่อป้องกันปลาที่เหลือไม่ให้หลุดออกไปหากน้ำใหญ่จะมาอีกรอบนึงค่ะ หากว่าท่านใดที่สามารถยื่นมือมาช่วยพวกเราได้ ได้โปรดฟังความรู้สึกของพวกเราสักนิดนึงนะคะ
คืนครับ พายุฝนมาหนักมากเลยกระหน่ำซัดกระหน่ำ ผมหมู่8ครับ หมู่8หงเจริญ เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ นาที่เลี้ยงปลาดุก ปลาช่อนปลาหมอออกหมดเลยครับของเด็กนักเรียนครับ เด็กนักเรียนโฮมสคูลเอาไว้เรียนรู้กัน
เป็นพันตัวเลยค่ะเลี้ยงกันเอาไว้มากเลย
ตั้งแต่ตี 2:30แล้วก็ไม่ได้นอนตั้งแต่ตี 2:30เพราะว่าราบเป็นหน้ากองหมดเลย ราบหมดเลยไม่เหลือเลย
เพราะถนนเนี่ยมันต่ำครับน้ำก็เลยอั้นครับ
พวกเราก็มาจับปลากัน
ทางนู้นก็ลงทางนี้ก็ลงตรงเราเป็นที่รับน้ำอย่างเดียว
ว่า ถ้าว่าเราได้ท่อใหญ่ๆสะพานใหญ่ๆสักหน่อย มันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับพี่น้องเราจะได้นอนหลับสบายตี 1ตี 2ไม่ต้องมาดูปลาดูน้ำท่วมอยู่ครับนี่ตั้งแต่ตี 2ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันครับ ปลาออกหมดเลยครับเนี่ยดูตีสองน้ำท่วมถนนข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะครับราบเป็นหน้ากองเลยครับ ครับดูต้นกล้วยนะครับเนี่ยครับนี่น้ำมาแค่นี้นะครับนุนนาข้าวไม่เหลือปลาไม่เหลือครับ
สำรวจความเสียหายนะคะ ทั้งนาข้าวสวนฝรั่งกิมจูแล้วก็ ปลาที่เลี้ยงไว้ในนาข้าวนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงสดๆร้อนๆและความรู้สึกของพวกเราบ้านพรผู้สร้างค่ะ ถนนเส้นนี้ไม่ว่าจะทำกี่ครั้ง ก็จะโดนน้ำกัดเซาะไปทุกครั้ง และหากว่าท่านทำถนนให้สูงกว่านี้ บ้านพรผู้สร้าง คงได้จมอยู่ใต้น้ำแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้ท่านผู้ที่เกี่ยวข้องนำเสียงของเราไปประกอบการพิจารณา มากกว่าที่จะกลายเป็นข้อพิพาทหรือบานปลายจนกลายเป็นว่ามีปัญหากับคนในพื้นที่ ซึ่งจะทำให้ไม่มีอะไรดีขึ้นมาได้เลยค่ะ ฝากเอาไว้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ